ก็สวัสดีตอนเที่ยงครับผมก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็เดินทางไปจังหวัดระยองนะครับ ก็ออกจากโกดังมาสักพักแล้วครับผม ก็วิ่งจากบางปะกงมาถึงด่านหนองขามแล้วครับผมตอนนี้ ก็คอลลาเจนเหมือนเดิมครับผมสี่สิบห้าลังนะครับ ก็ปลายทางระยองครับผมตอนนี้ก็อยู่บนถนน ทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดนะครับมุ่งหน้าพัทยาครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง ห้าสิบเอ็ดแล้วครับผมก็ขึ้นของมาตอนสิบเอ็ดโมงนะครับ ก็บรรยากาศดีพอสมควรครับวันนี้ไม่มีแดด ก็เดินทางเรื่อยๆเหมือนเดิมครับผมงานไม่ได้ด่วนนะครับ ก็ปลายทางที่มาบข่านะครับมาบข่าจังหวัดระยองนะครับผม ก็เดินทางทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง เกือบสองชั่วโมงครับผม ก็เดินทางเรื่อยๆครับผม ที่แรกบอกไม่มีงานนะครับ ก็นอนไปนอนมาบอกเอาคอลลาเจนไปส่งระยองให้หน่อย โทรมาตอน สิบเอ็ดโมงเช้าผมก็เลยแต่งตัวรีบออกไปเลย ตอนนี้ก็จะถึงทางออกจากทางด่วนแล้วครับผมก็ผมขึ้นมาจากด่านบางพระนะครับ ก็มาลง บางละมุงครับผม ก็จะเบี่ยงซ้ายไปบางละมุงระยองนะครับ พัทยามาบตาพุดตรงไปนะครับ เราจะเบี่ยงซ้ายออกระยองนะครับผม มาดูกันว่าค่าทางด่วนกี่บาทครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่าด่านอะไร ด่านปู ก็ค่าทางด่วนทั้งหมดสี่สิบบาทครับผม ขึ้นมาจากด่านบางพระ เราก็จะเบี่ยงซ้ายไประยองนะครับผม เบี่ยงซ้ายตามป้ายระยองเลยครับผม ที่ใหม่นะครับผมตรงนี้ผมก็ไม่เคยมานะครับ ไม่รู้ว่าจุดส่งจะอยู่ตรงไหนของมาบข่านะครับผม ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับผม มุ่งหน้ามาบข่าระยองครับ ขออนุญาตเดินทางต่อครับผม ก็ตอนนี้ก็ถึงมาบข่าแล้วครับผม ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ ก็เจอเซอร์ไพรส์ครับผม ฝนตกครับผม จะถึงอยู่แล้ว เหลืออยู่แค่ ห้ากิโลเมตรสุดท้ายครับผม ก็จากยืนพื้นมาแปดสิบเหลืออยู่หกสิบครับผมตอนนี้ ก็เพิ่งลงเม็ดนะครับ เพิ่งตกก็ ค่อนข้างกลัวอยู่ครับผม ก็วิ่งเรื่อยๆครับผมห้าสิบหกสิบเรื่อยๆครับ ก็ของไม่เยอะนะครับ น้ำหนักไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าผมเวลาฝนตกผมไม่กล้าขับเร็ว ผมกลัวยังไงไม่รู้ ก็เหลืออยู่หกสิบครับผม จากแปดสิบ ตกแรงด้วยนะครับผมตอนนี้ จะลงของได้ไหม เลี้ยวซ้ายเข้าซอยครับผม จะเป็นยังไงเนาะไม่เคยมาเลย หน้างานใหม่ๆมักจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดครับผม ไปก่อนเลยครับ โอ้ฝนตกค่อนข้างหนักครับผม อยู่มาผ่าตอนนี้ ตกแรงจริงครับผม จี พี เอส บอกให้เลี้ยวขวาครับผม วัดหนองผักหนาม เฮ้ยเราก็ไม่เคยมาซะด้วยที เลี้ยวขวาครับผม ตกแรงจริงครับผม ตกแรงจริงครับผม ขอดูบ้านเลขที่หน่อยครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสอง โอ้ดูรายละเอียดแป๊บนึงนะครับผม ทับหนึ่งแปดครับผมโอ้ลงไม่ได้แล้วผมมาเนี่ย ถ้าลงได้นี่ก็โชคดีของผมไปครับผมเที่ยวนี้ ผมว่าน่าจะแจ็คพอตอะ แจ็คพอตแน่เลย อืมลงไม่ได้แล้ว งานเข้าแล้วครับผม ตกหนักจริงครับ มาบขาตอนนี้ รู้เรื่องครับผม ก็อีกสักพักหนึ่งคงจะได้ลงครับผม อีกสักพักหนึ่งก็คงจะได้ลงครับผม ต้องรอฝนซากว่านี้ก่อนครับ ก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม